สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้ก็ต้องบอกว่าดีใจมากๆเลยค่ะที่เราจะได้ดูซีรีส์จีนโบราณนะคะแนววิชายุทธแล้วก็แฟนตาซีแบบ CG แน่นๆอีกเรื่องหนึ่งนะคะ Tiger and Crane ค่ะกำลังจะมา on air วันที่ 2 ตุลาคมนี้แล้วนะคะเน้นอีกทีวันที่ 2 ตุลาคมนี้แล้วค่ะที่แพลตฟอร์มเจ้าภาพนะคะคือ iQIYI นั่นเองค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะจะเป็นแนวแบบว่าวิชายุทธนะคะแล้วก็เป็นแบบวัยรุ่นในสมัยโบราณแล้วก็มีเรื่องราวที่แบบลึกลับนะคะที่พวกเขาจะต้องค้นหาผู้ที่อยู่เบื้องหลังแล้วก็ข้อมูลที่แท้จริงนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนั่นแหละค่ะก็เป็นแนวลึกลับวิชายุทธนะคะแล้วก็มีความแฟนตาซีเข้าไปด้วยค่ะเรื่องนี้อีกทีนะคะ Tiger and Crane นั่นเองค่ะสำหรับดารานะคะมีคุณจางหลิงเหอค่ะแต่สำหรับเรื่องนี้นะคะถ่ายทำเอาไว้ก่อนอีกอ่ะก่อนเรื่องเหนือเมฆาชะตาลิขิตนะคะซึ่งคุณจางหลิงเหอของพวกเรายังได้ตั๋วเป็นพระรองอยู่ค่ะสำหรับเรื่องนี้ยังไม่ได้เป็นพระเอกเบอร์หนึ่งนะคะเบอร์หนึ่งอ่ะคือใครคือตัวละครหูจื้อค่ะตัวละครหูจื้อก็นำแสดงโดยคุณเจียงหลงนะคะส่วนคุณจางหลิงเหอก็เป็นพระรองเบอร์หนึ่งนะคะก็คือฉีเสี่ยวเฉียนนั่นเองค่ะแล้วก็นางเอกนะคะก็มีคุณหวังอี้วนนะคะมาในเรื่องนี้เธอมักจะได้เล่นในเรื่องที่เป็นวิชายุทธแฟนตาซีเนาะสำหรับคุณหวังอี้เหวินนะคะรับบทเป็นเจ้าซินถงค่ะแล้วก็มีเฉินโยเว่ยนะคะน้องเฉินโยเว่ยรับบทเป็นหวังอี้เฉียนแล้วก็มีเย่ชิงนะคะรับบทเป็นฉีเหยียนหรันแล้วก็มีเฮ่อหลานโตรับบทเป็นนะคะวี่เหมยเซียนจื่อค่ะเพราะฉะนั้นแล้วทีมนี้นะคะจะต้องมีทั้งหมด6คนถึงจะถูกต้องนะคะก็มาครบค่ะทั้ง6ตัวละครเลยใน Tiger and Crane นะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะเน้นความเป็น CG แฟนตาซีมาแน่นๆค่ะผู้กำกับนะคะก็คือคุณกัวหูนั่นเองนะคะแล้วก็ในที่สุดนะคะได้รับข้อสรุปแล้วว่าโอเคละออกอากาศนะคะได้ on air วันที่2ตุลาคมนี้ก็ยืนยันแล้วแน่นอนนะคะ <laughs> แหมอีกไม่นานแล้วค่ะเนี่ยจะถึงแล้วนะคะเดี๋ยวเรานอนหลับอีกไม่กี่วันนะคะหลับแล้วตื่นหลับแล้วตื่นเดี๋ยวก็ได้ดูแล้วสำหรับเรื่องนี้เพราะฉะนั้นแล้วนะคะใครที่คิดถึงคุณจางหลิงเหอเดี๋ยวก็มาดูเรื่องนี้กันต่อนะคะต้นฉบับนะคะที่เป็นที่นิยมกันของเรื่องนี้ก็คือเป็นการ์ตูนนะคะก็ดัดแปลงมาจากการ์ตูนเลยค่ะบอกเล่าเรื่องราวของเด็กกำพร้าบนภูเขาที่ชื่อว่าหูจือนะคะที่เผลอกลืนไข่มุกค่ะซึ่งไข่มุกอันนั้นก็มีลักษณะพิเศษคือเป็นไข่มุกที่สีแดงนะคะกลืนเข้าไปทีนี้ไอ้นั่นน่ะไอ้ไข่มุกเนี่ยค่ะมันเป็นเหมือนกับสมบัติแห่ง แห่งสุริยานะคะเป็นแบบดวงอาทิตย์แล้วก็ได้พบกับชายผู้เย็นชาแล้วก็ เรียกได้ว่าอะไรดีอะเย็นชาก่อนอะแบบไม่ค่อยมีความรู้สึกนะคะนั่นก็คือฉีเสี่ยวฉวนค่ะหน้าต้องบึ้งตึงก่อนนะคะซึ่งก็จะเป็นหัวหน้าค่ะเป็นในระดับของกัปตันของปรมาจารย์ปีศาจเลยนะคะแล้วทั้งสองคนนี้ตอนเริ่มพบกันนะคะไม่ได้ถูกกันแล้วก็แทบจะไม่มองหน้ากันเลยในตอนแรกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหูจือกับหูจือนะคะกับฉีเสี่ยวฉวนในตอนแรกที่รู้จักกันพวกเขาจะมีความเรียกได้ว่าปีนเกลียวกันนะคะ <laughs> เพราะว่าตัวละครของคุณจางหลิงเหอเนี่ยจะเป็นตัวละครที่แบบโอ้เย็นชาโคตรๆค่ะเหมือนจะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถ้าเป็นวัยรุ่นสมัยที่แบบเป็นจีนปัจจุบันต้องเรียกว่าโคตรเก๊กนะคะก็คือฉีเสี่ยวฉวนเนี่ยแหละค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะหลังจากที่ทั้งคู่นั้นนะคะด้วยความที่มีบุคลิกแตกต่างกันมากแต่ว่ามันจะต้องมีร่วมภารกิจกันนะคะคือเรียกได้ว่าถูกในแนวของการถูกบีบบังคับโดยสถานการณ์ที่จะต้องอยู่ร่วมกันให้ได้นะคะเพราะว่า ซื่อจูค่ะซื่อจูนะคะการปรากฏตัวของคนอื่นๆนะคะที่ไม่ว่าจะเป็นเจ้าซินถงหวังวี่เฉียนนะคะแล้วก็ซานซาในเรื่องแล้วก็หุ้นส่วนต่างๆก็คือเดี๋ยวจะมีแบบเข้ามารวมกลุ่มกันพวกเขาจะต้องแบบช่วยเหลือซึ่งกันและกันแล้วไปด้วยกันแล้วก็ต้องให้ความเรียกว่าทนุถนอมซึ่งกันและกันนะคะดังนั้นแล้วเนี่ย เมื่อมีใครสักคนหนึ่งต้องไปถูกจำคุกอย่างเช่นฉีเสี่ยวฉวนนะคะของพวกเรานั้นน่ะเพื่อคือในที่สุดแล้วอ่ะเมื่อเรื่องมันดำเนินต่อไปเรื่อยๆนะคะความรักความผูกพันในกลุ่มมันมีทีนี้อย่างตัวละครฉีเสี่ยวฉวนที่เล่นโดยคุณที่แสดงโดยคุณจางหลิงเหอนะคะก็ขนาดไม่ถูกกันกับหูจือนี่แหละแต่ว่าด้วยมิตรภาพนะคะด้วยความเงียบๆของเขาแหละเขาก็ปกป้องหูจือเช่นเดียวกันเขานั้นยินดีที่จะไปติดคุกแทนเพื่อปกป้องนะคะปกป้อง หูจือทีนี้ทางด้านหูจือเองนะคะก็เสี่ยงทุกวิถีทางเพื่อที่จะช่วยให้ฉีเสี่ยวเฉียนนั้นออกมาจากคุกให้ได้ค่ะหลังจากเหตุการณ์ตรงนี้นะคะก็ทำให้โอ้โหสองคนนี้ก็รักกันมากๆกลายเป็นคนที่สามารถจะตายแทนกันได้นะคะแล้วก็บุกน้ำลุยไฟไปด้วยกันค่ะทีนี้แม้ว่านะคะทั้งคู่จะรู้ความลับของกันและกันแม้กระทั่งฉีเสี่ยวเฉียนนะคะก็รู้ความลับของหูจือในเรื่องของที่กลืนนะคะไอ้ไข่มุกสุริยันเข้าไปในร่างกายอะไรแบบนี้หูจือก็มีความไว้วางใจนะคะฉีเสี่ยวฉวนมากๆค่ะมีเรื่องอะไรก็เล่าให้ฟังหมดนะคะแล้วก็ทั้งคู่ก็จับมือร่วมกันเพื่อกระจัดนะคะความชั่วร้ายขจัดมารร้ายต่างๆในใต้ล่าแห่งนี้นะคะโอ้โหคงเรื่องเป็นประมาณนี้เลยค่ะซึ่งตัวโกงนะคะตัวโกงจะเป็นสุดยอดปรมาจารย์แห่งจอมอสูรเลยนะคะของแคว้นที่เขาอยู่กันเนี่ยแหละค่ะซึ่งนะคะต้องการที่จะ แบบสร้างกองทัพปีศาจขึ้นมาใหญ่ๆเลยเพื่อที่จะแบบมันเป็นกองทัพอาถรรพ์ที่มีชื่อเสียงตามตำนานเมื่อ500ปีที่แล้วอะเพื่อจะเอามาสร้างความวุ่นวายค่ะแล้วก็จะเอามา เพื่อที่จะเป็นรากฐานให้ตัวเองนั้นได้ครองใต้หล้าแห่งนี้นะคะภายใต้ความทะเยอทะยานความโลภมากนะคะของปรมาจารย์แห่งจอมอสูรเนี่ยแหละค่ะก็ทำให้นะคะทุกหนทุกแห่งทุกหนทุกแห่งทั้งมนุษย์เอ่ยอะไรเอ่ยนะคะทั้งมนุษย์และปีศาจเนี่ยก็คือถ้าต่อสู้กันก็จะต้องล้มหายตายจากไปเยอะแยะใช่ไหมคะก็เรียกได้ว่าตกอยู่ในหายนะทั้งใต้ล่าเลยแหละค่ะดังนั้นทีมนี้นะคะทีมนี้ค่ะนำโดยหูจือนะคะแล้วก็มีฉีเสี่ยวฉวนมีเจ้าชินถงมีหวังอี้เฉียนแล้วก็มีซานซานะคะก็ต้องสู้กับทางด้านของไอ้จอมอสูรตัวนี้นะคะเพื่อปกป้องสันติภาพระหว่างมนุษย์กับปีศาจนะคะเพื่อนๆอาจจะรู้สึกว่าหวานเล่าการ์ตูนอยู่ใช่ไหมใช่ใช่อันนี้คือเล่าการ์ตูนต้นฉบับมันเป็นการ์ตูนไงเพื่อนๆส่วนในเวอร์ชั่นละครมันก็คงจะต้องปรับให้มันเป็นเรื่องราวของคนเนาะของมนุษย์มากยิ่งขึ้นป่ะล่ะมันจะได้แบบมี feel ของความรู้สึกให้ความเป็นรู้สึกของการมีชีวิตนะคะแล้วก็อย่างที่หวานได้เกริ่นไปตั้งแต่ตอนแรกเลยนะคะว่าทางด้านของคุณจางหลิงเหอนั้นนะคะมาเล่นเป็นพระรองในเรื่องนี้ทั้งที่แบบผลงานที่เขาเป็นพระเอกเต็มตัวนั้นได้ออกไปก่อนแล้วนะคะเหนือเมฆาชะตาลิขิตแล้วก็ได้รับการพูดถึงแล้วก็ความนิยมนะคะเพิ่มมากมากๆจริงๆเลยค่ะก็เอาเป็นว่านะคะเราก็ต้องเข้าใจนิดนึงเกี่ยวกับไทม์ไลน์ของเรื่องนะคะเพราะว่าเรื่องเนี้ย Tiger and Crane เนี่ยค่ะมันถ่ายทำมาก่อนนะคะเพราะฉะนั้นก็หวังว่าจะไม่มีใครนะคะไปเหมือนกับว่าพูดตำหนิพระเอกหรืออะไรแบบนี้นะคะเพราะว่าพระเอกเราก็ต้องให้โอกาสเขานะคะเราก็ต้องดูค่ะเบอร์หนึ่งหูจือนะคะแสดงออกมาเป็นอย่างไรใช่ไหมแต่อย่างไรก็ตามนะคะเดี๋ยวนี้เราก็เห็นแล้วว่าบทพระรองครองใจคนดูโคตรๆนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเล่นพระเอกหรือพระรองก็ตามเดี๋ยวเราก็จะได้รู้ผลกันนะคะว่าผลโหวตหรืออะไรต่างๆที่เป็นโหวตเรตติ้งนะคะจากหลายๆองค์กรเนี่ยมันออกมาผลเป็นอย่างไรบ้างความนิยมออกมาที่กี่จุดกี่จุดนะคะซึ่งในตอนที่คัดเลือกนักแสดงนั้นนะคะทางฝ่ายผลิตก็เกิดก็คือบอกอยู่แล้วว่าคุณเจียงหลงนะคะที่มาเป็นพระเอกในบทของหูจือเนี่ยมีความเหมาะสมมากๆเพราะว่า ตัวเขานี่จะต้องเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีมีชีวิตชีวาแล้วก็ร่าเริงนะคะก็เอาเป็นว่านะคะเข้าใจได้ค่ะเพราะว่าดูหน้าของคุณเจียงหลงนะคะก็เป็นคนที่แบบขนาดที่หน้าไม่ได้ยิ้มนะคะคือแบบไม่ได้ยิ้มออกมาแต่ว่าหน้าตาเขาดูดวงตาเนี่ยมีการยิ้มเป็นประกายอยู่ตลอดเวลานะคะเพราะฉะนั้นแล้วเขาเป็นคนที่เหมาะสมที่สุดที่จะรับบทพระเอกเบอร์หนึ่งก็คือหูจือไปนะคะส่วนสำหรับตัวละครของคุณจางหลิงเหอนั้นนะคะบุคลิกแตกต่างไปเลยค่ะ เขานั้นจะเป็นเสือยิ้มยากมากๆในเรื่องนะคะ เพราะฉะนั้นจะไม่ค่อยเห็นเขายิ้มเท่าไหร่ แต่ว่าหลังจากที่เข้ากลุ่มแล้วก็เข้ากันได้ด้วยดีแล้วกับกลุ่มเพื่อนๆแล้วนะ จะเห็นว่าบทของคุณจางหลิงเหอนะคะ คุณฉีเนี่ยฉีเสี่ยวฉวนเนี่ยก็จะมีการยิ้มแย้มมากยิ่งขึ้น แต่ว่าถ้าเป็นช่วงเริ่มต้นเรื่องเนี่ย ต้องไม่ยิ้มนะ ถ้ายิ้มนี่ผิด character ค่ะ เพราะว่าฉีเสี่ยวฉวนเนี่ยเป็นแบบว่าโอ๊ยตัวการ์ตูนที่หน้าตึงอยู่ตลอดเวลาเลยเพื่อนๆ เป็นเหมือนกับผู้ชายนะคะ เป็นลักษณะนะหล่อเทพแบบองค์ชายผู้สง่างามเลยนะคะ นี่ก็คือบทของคุณจางหลิงเหอ ซึ่งก็ cast มาได้เหมาะมากๆ เพราะว่าเขาสูงนะคะ สูงตัวโตผอมบางมีกล้าม ก็เป็นเหมือนกับเจ้าชายผู้สง่างามได้นะคะ ก็เห็นได้ชัดว่าทางด้านของคุณจางหลิงเหอนั้นเหมาะกับบทเนี้ยฉีเสี่ยวฉวนมากกว่าบทของหูจือนะคะสำหรับในเวอร์ชันละครนะคะ จริงๆแล้วก็ยังไม่มีข่าวแลบออกมาเลยอะว่าจะเล่นไปถึงจุดไหนนะคะ เพราะว่าเรื่องนี้ยาวอยู่นะการ์ตูนเรื่องนี้ยาวอยู่นะคะ จริงๆสร้างได้แบบ 2-3 ซีซั่นไปเลยอะสำหรับเรื่องนี้ <laughs> ก็ไม่รู้เช่นเดียวกันว่า เรื่องนี้ Tiger and Crane นะคะ ที่เราจะได้ดูกันนี้จะสร้างไปจบอยู่ที่ตรงไหนนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ถ้ามีนะคะ ถ้าแบบสร้างไป ซีซั่น2 ซีซั่น3 ด้วยรายละเอียดมันก็จะมากขึ้น เราอาจจะได้เห็นเนี่ยเฟิงนะคะ ซึ่งตัวละครที่เป็นตัวการ์ตูนเนี่ยเฟิงก็มีความหล่อแล้วก็มีความโดดเด่นมากๆเลยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ยัง มีความแบบคือการ์ตูนมันก็น่าตื่นเต้นอ่ะมันแต่ว่า feel มันก็คือเราดูแบบเป็นการ์ตูนอยู่นะคะ ทีนี้เราก็ต้องมาดูในเวอร์ชั่นที่คนเล่นบ้างจะเป็นอย่างไรนะคะ ก็เอาเป็นว่าตั้งหน้าตั้งตารอกันค่ะ ก็อีกไม่นานแล้วนะคะ วันที่ 2 ตุลาคมนี้นะคะ ใครนะคะ รอชมเรื่องนี้กันอยู่บ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกับแอดวานนะคะ มีความสุขกันมากๆ วันลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ